อ่า โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว BadNessGAMER นะครับ ก็วันนี้เราอยู่กันที่สยามพารากอนนะครับ วันนี้ก็เรียกได้ว่านะโหโคตรเทพเลยมือเปล่าๆแต่กล้องขยับได้
<laughs>
นะครับ วันนี้ก็จะมาอ่าถ่ายคลิปจับโปเกมอนกันครับที่สยามก็แหละที่ผมสัญญาไว้นะครับ เนื่องจาก ไม่มีกล้องตอนนี้ก็ได้กล้อง GoPro มาแล้วมาได้ใช้แล้วครับ วันนี้ก็มาจับกับคุณมาร์คนอสกี้นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
นะถ้าเกิดใครดู stream ผมก็น่าจะเห็นกันมาโอเค เดี๋ยวเราจะไปลุยกันดีกว่านะครับ โอเคลุย โอเคครับ ตอนนี้เราก็เรียกได้ว่าเราอยู่กัน ใกล้ๆสยามแล้วล่ะเรียกว่าซากุระเบ่งบานฮะ เบ่งบานมากๆ ดูจากจอแล้ว โอ้โห โคตรเยอะ แต่มาดูจอคุณมาร์คบ้างครับ
นี่ครับ
เรียกว่าเยอะเช่นกันนะฮะ มา
ควยคิงเกิดเพียบเลยครับ
มึงโคยคิงเหรอกูนี่ยิ่งกว่าโคยคิงอีก
ใช่ครับผม
โคยโอ้กูวิ่ง
แต่
กูวิ่ง กูวิ่ง กูวิ่งเข้ามา
เมื่อกี้ผมวิ่งแล้วครับ มันบอกว่าความเร็วคุณเร็วเกินไป
เรียกได้ว่า จี จี มาโอเค
นะฮะ
โอ้โหโอ้โห เกิด นี่นะนี่ก็เป็นจุดแรกนะ
ครับผมก็จับตัวนี้ก่อนเลยนะผมเวลกลางนะได้แค่นี้แหละ
อยู่ตรงขอบขอบ ครับ ไหน ตัวอะไรวะ
ดาวครับ
หอปลาดาวปลาดาว นี่ครับ เรียกได้ว่าเยอะมากๆ นะฮะ โอเคผม แต่ผมโปเกสต็อปอะต้องเดินไปหน่อย เดินมาหน่อยดิ เดินเดินตามมาดิ
กดหมุนใช่ไหม
มันหมุนหมุนได้ไหม
เราที่เดียวกันไหมเนี่ย
โอ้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 
ที่นี่นะเพนกวินป่ะ
เออเพนกวินกูไม่ถึงเพนกวินอะ
ไม่ถึงหรอกูถึงว่ะ
มึงถึงปะ
ไอ้แต่หมุนไม่ได้ไอ้หมุนได้
ทำไมกูไม่มึงกูหมุนไม่ได้วะ
หมุนได้ว่ะ
เฮ้ยหมุนได้แล้ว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 เอาซากุระเบ่งบานหมดแล้ว
เอาควยคิงอ่ะ
โอเค
กูต้องจับควยคิงใช่ไหม
เราจะหมุนให้หมดเว้ยเราจะแบบ
เจอควยคิงครับ
ไม่ให้เหลือใดๆทั้งสิ้น
ซีพีสิบครับควยพิง
ไหนวะ
ควยคิงครับ ซี พี สิบ
โคตรใจ <laughs> เฮ้ยกูเจอโคยคิงเหมือนกันเดี๋ยวกูจับบ้าง ตัวแรกครับประเดิม อี พี แรกของเราจะเป็นโคยคิง นะฮะ
ควยคิง อี พี สิบเหมือนกันครับ
อี พี สิบเหมือนกันครับด้วยการหมุนครับไปครับไหนฮะ บอกเลยว่าค่อนข้าง easy รู้สึก easy ครับ แต่รู้สึกกูลืมเปิดเสียงเกมฮะ
ก็เปิดสิครับ
นะครับผม โอเคได้แล้วฮะค่อนข้างค่อนข้างง่ายอยู่ เดี๋ยว ตอนนี้ผมก็เก็บโปเกบอลค่อนข้างเยอะนะ ไว้แบบกาแบบลุยอ่ะ ตอนนี้รู้สึกตอนรู้สึก
ผมเจอควยคิงสองตัวซ้อนเลยอ่ะ
ตอนนี้รู้สึก จี พี เอส แม่งก็วิ่งมั่วไป เปิดเสียงนะฮะ โอเค โอเคเราจะเดินไปตามทางนะครับผม
ได้ครับ
อ่ะ เรียกได้ว่าเดินไปจากสยามไป อาจจะไปมาบุญคลองฮะ ไปยาวๆเลย เฮ้ยเราลืมไปเราจะลืมใช้นี่ไม่ได้ฮะ เราต้องลืมเราลืมใช้นี่ไม่ได้ โอ้โห โปเกมอนเกิดมาสี่พันกว่าตัว นี่มามึงอย่าลืมใช้เว้ยมึงต้องใช้ item
อะไรครับ
นี่เป็น item ไข่กับ น้ำหอมนะฮะเพื่อเพิ่ม
ตอนนี้หรือ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อคือผมต้องใช้น้ำหอมไปก่อนใช่ไหม
ใช่เพื่อเรียกเพื่อเรียกไปเราเดินไป
อันน้ำหอมเพื่อนไหนครับ
โอ้โห
ก็น้ำหอมไหนวะ
ดูครับดูจากจุดนะ เรียกได้ว่าเยอะมากๆแต่มันร้อนมาก
อันนี้เหรอ
เออนั้นอ่ะใช้ไปเลย แล้วก็โยน
โอ้
นั่นแหละ ผมยังไม่เจอตัวเลยดีๆเลยผมก็ไม่ค่อยอยากจับมั่วๆนะ โอ้อากาศร้อนมากฮะตอนนี้ โหร้อนร้อนแบบร้อนจนแบบจะตาย
ผมบอกแล้วครับให้มาตอน หนึ่งทุ่ม
ได้แล้วเว้ย
รู้สึกว่างูปลาไม่โดนเลย
ปลาโดนอยู่นะ
ไอ้สามไอ้ไอ้สามหัวเนี่ยรู้สึกว่าผมปลาไม่โดนเลยรู้สึกผมกากยังไงไม่รู้เนี่ย
กูได้ละ ตอนนี้เราเข้ามาในห้างแล้วนะฮะ ผมโปเกสต็อปเรื่อยๆครับ โอเค พอเข้ามาที่มืดๆนะมันก็ อ่าผมเจอลูกออสครับ โอเค เรายืนยืนหลบนิดนึงครับตอนนี้มันร้อนมาก จับก่อน ทำไมไม่ไปวะ
บางคน บางคนอาจสงสัยนะครับหมุนทำไมครับคุณก้อง
หมุนแล้วมันจะได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นครับ ไงได้ easy game easy life มากๆ
อ้าว
ร้อยสามสิบเก้าครับเฮ้ยเฮ้ยแมกมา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  เอ้า เฮ้ยมันเดินกลับมา เฮ้ยเอาชิบหาย เฮ้ยแมกมากูไปไหนอะ เฮ้ยเมื่อกี้กูเจอแมกมามันเดินผ่านไปเอาชิบหายแล้ว นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ไปไหนแล้ววะเฮ้ย Where the fuck is เฮ้ยไปไหนแมกมากูไปไหนอะ แมกมากูไปไหนอะ แมกมากูไปไหนครับ
มาผมเจอแต่พีเจียน
เมื่อกี้กู มันวิ่งกลับมาอีกแล้ว แมกมาอยู่แมกมาอยู่ตรงนี้เว้ยแมกมาอยู่ช่วงตรงนี้
ต้องไปนู่นเลยนะน่ะ
ช่วงหลังห้างอ่ะ
เดินไปหลังห้างเลยไหม
มันช่วงอยู่ตรงนี้ ตามมา
ช่วงรายการตามล่าหาแม็กมานะฮะ
เมื่อกี้แมกมาไปไหนแล้ววะ ผมมีวันนี้ผมก็ได้ไปตัวหนึ่งไว้ตอนเช้าแต่ว่าตอนนี้ก็เรียกว่ามาอีกตัวหนึ่งให้เห็น ก็ยังไม่เห็นนะไม่รู้ไปไหนแล้ว Where the fuck is magma นะฮะแต่ตัว
เขาปลูกต้นซากุระไปเยอะครับ
แต่ตัวผมมันไม่เดินครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยแมกมาตรงเนี้ยไปไหนแล้ววะ อดแดกครับ เรียกได้ว่าอด มีแต่ป๊อปโป จับป๊อปโป เพื่อชำระล้างจิตใจตัวเอง เอาเบอร์รี่ไปครับ เอา ไม่ได้ รู้สึกแย่มากครับจับไม่ได้ ได้แล้วฮะ ไง โคตร easy
โอ้รู้สึกเข้ามาข้างในแล้วรู้สึกเย็นมากโอ้โหเพราะโปะนี้
พอถึงซากุระตัวที่สองแล้วนะฮะสังเกตได้ นะครับตอนนี้เราเดินจะถึงจุดแล้วอ่ะ เราสามารถหมุนได้แล้วนะฮะ เจอเป็นป๊อปโปแล้วครับ รู้สึกเสียดาย อี เอ็กซ์ พี ครับผมจับอะไรได้ผมจับก่อนแล้วกัน
นะ
โยนไหมครับ
เฮ้ยเจอดักแด้
โอ้ยเราไปข้างล่างเราไปข้างล่าง
เจอดักแด้ว่ะ ยังไม่เคยได้เลยดักแด้ ไอ้ดักแด้นี่มันผึ้งใช่ไหมครับคุณก้อง
ไหนครับ
ตัวนี้ครับมันคือผึ้งใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นผึ้ง
อ่า
ถ้าแบบ อีโวมันจะเป็นผึ้งออกมาอ่าโอเค จับป๊อปโปได้อีกแล้วนะฮะ
เอ๊ะ รู้สึกผมออกแรงมากเกินไป ผมเป็นคนมีแรงที่นิ้วไงมันเลยออกแรงเกินไป
What What แต่มีแรงที่นิ้ว
แรงที่นิ้วมันแรงเกินไปครับผมเลยกะแรงที่นิ้วไม่ได้
มีอย่างงี้ด้วย
ปาเกินตลอดเลยฮะ
นี่กูเจอหนูข้ามฝั่งเลยเหรอวะ ไม่เอาไม่เอา เรามาเจอค่อนข้างจะเป็นสี่เสาแล้วฮะของที่นี่ เอา มาน้ำครับ ถ้าจับโปเกมอนเนี่ยเราต้องหาที่หลบนะฮะที่ยืนหลบนิดนึงนะฮะอย่าไปเดินเดินเดินจับจับนะมันไม่ดีนะมันจะขวางหูขวางตาคนอื่นนะอันนี้พูดให้ฟังนิดนึง ไม่ใช่เดินไปจับไปนะฮะถ้าเกิดจะจับเนี่ยแนะนำอยู่กับที่นะฮะแล้วก็จับ
ไม่เจอตัวอะไรเลยคุณก้อง
เชี่ยไม่โดน ไง บอกเลยว่าได้แน่นอน เอ้า
ไม่เจอแต่หนู
ได้ป่ะ
ตัวอะไรครับ
มาน้ำมาน้ำไม่เจอเหรอ
ไม่เจอครับ
เรียบร้อย
เจอแต่ หนู
เมื่อกี้เจอแมกมาแล้วมันมันไปไหนไม่รู้ไง
อ้าว
อ้าวไอ้นี่หมดซากุระหมด
จี เอช เออ
เอ๊ะแล้วกูไปอยู่ข้างหน้าตอนไหนวะเนี่ย ในตัวอยู่ใกล้มีแม๊กม่าอยู่นะฮะถ้าสังเกต นี่ฮะ แล้วมันหายไปแล้วครับ <laughs> หายไปต่อหน้าต่อตากูเลย เดี๋ยวเดินกันไปต่อดีกว่า
เจอหนูอีกแล้วอ่ะ
ถ้าแบบตัวพวกหนูอะไรผมก็อ่ะผมขอจับแล้วกันครับไปไหนก็มันไม่มีอะไรให้จับเนาะ จับเรื่อยๆเนาะ เสียดาย จะจะโจมตีอ่ะหนู โอเค
มันอยู่ตรงนี้แท้มันหมุนหนีได้
โอเค มันเป็นไม้ค้าไม่ไม่ใช่ไม้ครับมันเป็นโปเกมอนสำหรับสาย เอ พี เอส โดยเฉพาะเว้ย เฮ้ยเจอ เจอนี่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  เจอนี่
บุรีนะ
เออ
บุรีลิเฮ้ยผมไม่เจอวะ
อยู่ตรงนี้เลยอ่ะมันอยู่ตรงนี้เลยเมื่อกี้เจอพอดี
เจอเลยเนี่ย
จับไม่ได้ว่ะ อาตาบอล เอาเอาหมุนเลยหมุนเลย เรียบร้อยเกรดครับ
เจอกัน
เรียบร้อยฮะ มันชื่ออะไรนะ
ปุริลีมั้ง
ตัวนี้ คูลิลินคูลิลิน
ปุรินปุปุริลินมั้งจำไม่ได้ จำได้มันร้องเพลงมันเขียน
ร้องเพลงก็ทำให้สลบไป
ใช่ครับแล้วก็ไปเขียนหน้าตาของคนแถวนั้นนะฮะ
ใช่ใช่โอเค
มันเป็นตัวที่เหี้ยตัวหนึ่งนะฮะ
วันนี้จุดหมายของเราจะเป็น มาบุญคลองนะฮะ เรียกได้ว่าจะเดินมาบุญคลองกัน เฮ้ยเนี่ยแม๊กม่าอยู่ใกล้ๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยแม๊กม่าอยู่ใกล้ๆเลยอ่ะ แม๊กม่าอยู่ไหนอ่ะ ดูดิ แม๊กม่าเจ้าอยู่ไหน
แถวนี้แหละครับผมว่า
มันอยู่ทางเสาขวาแน่เลยอ่ะ ทางขวาแน่เลยกูว่ากูต้องเดินเดินออกขวาเว้ย เดินออกขวาก็ก่อสร้างอยู่ ข้าไม่เจอเจ้าเลยแม๊กม่า
ไหนไหนไหนครับผม
ตรงไหนวะ
ถือโอกาสเดินฟักไข่
อือหือ เชี่ยดูกูได้ของดิเมื่อกี้ อันนี้เราอยู่สยามดิสคัฟเวอรี่แล้วฮะ แม๊กม่าอยู่ไหนวะ ไปลองเดินไปข้างหลังได้ไหมเดินมาดูไหมลองเดินลองเดินมาดู ตามมา ผมเชื่อมั่นในแม๊กม่าเว้ยมันต้องอยู่แถวนี้เว้ย เฮ้ยเข้าเจอเซเว่นว่ะ
เข้าเซเว่นไหม
มันมันอยู่ในเซเว่นหรือเปล่า
ที่ผมอะไรสั่น หนอน ตัวตำนาน
เฮ้ยอะไรวะอะไรขึ้นมาวะ หนอน มีคนเปิด ต่อหน้าต่อตาเลย
หนอน
ไปเราแวะแวะซื้อน้ำไหมแวะซื้อน้ำไหมหิวน้ำ
ไปซื้อน้ำดีกว่าครับ
ได้เลยแวะเดินเข้าไป
ขอจับหนอนก่อนเลยไหมครับ หนอนเป็นตัวหนอนเป็นตัวเดียวนะครับที่ผมจับแล้วไม่เคยติดในครั้งเดียว
นูบไง
มันหนีผมทุกรอบเลย
แม๊กม่าไปไหนผมผมว่ามันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ยเว้ยมันอยู่ตรงหลังๆเนี่ยเนี่ยตรงทางเดินเนี่ยผมเชื่ออย่างนั้นเว้ย อ่ะจะเข้าไหมออฟเซเว่น
เข้า
อ้าว เจอนี่เฉยเลย นะมึง จับกันในเซเว่นเลยสัตว์ เอาเลยเฉย จับมือเดียวยากมากฮะ มาน้ำเปล่ามาขวดนึง
ของอะไรอ่ะ ของอะไร
สิงสิง ไง ความชิลนี่มาอะไรกัน แม๊กม่าอยู่ไหนวะ ผมนี่ตามล่าหาแม๊กม่าเลยครับ เอาแล้วนี่กูเดินมาไหนแล้วเนี่ยเอ้า
ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยกูเดินมาจากห้างแล้วเพื่อน ฝากจ่ายก่อนเดี๋ยวมาค่อยมาเอาตังค์ กูเดินไปดูข้างนอกก่อนกูยังเชื่อมั่นในแม๊กม่า Excellent ฮะสบาย ไปมองทางนิดนึงนะฮะก่อนจะข้ามถนน โอเค มองซ้ายมองขวานะครับแล้วค่อยข้ามนะฮะ ผมเชื่อว่าแม๊กม่าอยู่แถวนี้เว้ย เนี่ยมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ตอนตอนที่ผมเดินแล้วผมมาเจอตรงนี้ผมจำได้ นะถ้าใครเห็นตอนแรกๆจะเห็นนะว่าผมเดินนะแล้วผมเห็นตรงนี้เลย เนี่ยผมเห็นแถวๆนี้เนี่ยตรงจุดตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ย ผมจำได้ผมขอเดินกลับแป๊บนึงนะฮะ ข้าเดินมาหาเจ้านานแล้วนะ เจ้าอยู่ไหน เฮ้ยหนูโถอย่าเสียงแม่งมานึกว่าแม๊กม่ามา โอ้โหนี่มัน แม๊กม่าเราหลุดไปแล้วฮะไปไหนแล้วฮะ น่าจะหายไปแล้วฮะโอ้ my god แม่งคือจับแม๊กม่าไม่ทันเว้ย สุดเซ็ง โอ้ my god ผมคงต้องเดินกลับไปหาไอ้มาแล้วฮะจังหวะนี้ เพื่อนแม๊กม่าหายไปแล้ว เรียบร้อยฮะ มันไม่มีตัวเทพๆให้จับเลยอะ คือมีอะแต่ว่ามัน มันหายไปแล้วแม๊กม่าของข้า จับหนูแม่งประชดชีวิต อ้าวโดดอ้าวโยนเลยอ่ะ ความเท่นี่มันอะไรกัน โอเค เรียกได้ว่าฟักไข่เรื่อยๆด้วยนะฮะเอาแล้วผมวิ่งมาตรงนี้แล้วฮะ แม๊กม่าอีกแล้วอ่ะมันขึ้นแม๊กม่าอีกแล้ว ชีวิตนี้กูจะเจอแต่แม๊กม่าใช่ไหม มันขึ้นว่าผมวิ่งฮะมันขึ้นว่าผมเร็วเกินนะฮะ มันขึ้นว่าผมวิ่งแต่จริงๆผมอยู่กับที่ผมไม่ได้ผมแค่เดินเนี่ย ว่าแม๊กม่าอยู่ฝั่งนี้เหรอ ไอเซนิกาเมะว่ะ สามร้อยหกสิบแปดนะฮะ เอาเป็น เรียบร้อยครับ ได้ฮะโอ้โหลูกเดียว เกรดบอล เอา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 ไปไหนเพื่อนไปไหนฮัลโหล โอเค ลูกออส ผมยังเห็นแม๊กม่าอยู่แถวนี้เต็มเลยอ่ะไม่เจอเลยอ่ะ กำลังงงอยู่ว่าเก็บน้ำก่อน
ผมไม่แดกเลยมาอ่ะหรอครับ
กูใช้หลอดที่ไหนล่ะ
ผมลืม
อ้าวหลุดเฉย error อ้าวแม็กแม๊กม่ามันอยู่ฝั่งนี้เว้ยมันอยู่ข้างในอ่ะ เสียใจว่ะ อยู่แม๊กม่าก็หายไป ขึ้น จี พี เอส ไม่เจอนะฮะตอนนี้ ต้องมีการรี จี พี เอส ใหม่นะฮะ ผมต้องกลับแล้วสินะ ผมต้องเดินไปที่มาบุญครองครับ เราไม่ควรจะแวะมาก เอาโยนเลยเลย ตอนนี้กิโลของไข่เราเท่าไหร่แล้วอะ ยังไม่ได้ดูเลย ขึ้นมาเกือบโลแล้ว มึงต้องปิดแอปเปิดใหม่เว้ย นี่ดูดู
ปิดแอปเปิดใหม่
เคยทำอยู่เคยทำอยู่
อ่าปิดแอปครับปิดแอปเปิดใหม่
ปิดเปิดใหม่เว้ยมันจะเจอเว้ย
ประมาณสิบนาทีครับ
งั้นจะยืนตรงนี้เว้ยยืนตรงนี้แป๊บนึง มันจะเจอเว้ย เขาเคยปิดแอปเปิดใหม่ครั้งหนึ่งอยู่แล้วแม่งอยู่ดีม้าไฟโผล่มา ผมเชื่อว่ามันต้องใช้ได้เหมือนกัน ผมเชื่ออย่างนั้น
มาแล้ว
มาแล้วฮะ นี่ผมเลยอยู่กลางสะพานฮะ อยู่ระหว่างโอ้โห เราต้องมาที่เราไปยิ่งอยู่ซากุระยิ่งนี่เยอะ
โอ้ผมวิ่งมาตรงนี้
อยู่ไหน
ผมวิ่งมาตรงนี้ครับ
เออวิ่งมานั้นไงวะเราอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ไปครับ
ผมวิ่งมา
เจอหนูกลางถนนครับ
เดินกลับแล้วครับ
เจอหนูก็จับเขาจังหวะนี้
หนอนผมยังจับเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ ผมยังไม่มีผึ้งสักตัวเลยครับ
จี จี guys นี่ก็ไม่มีเหมือนกันนะพึ่งอ่ะ แม๊กม่าหายไปแล้วฮะเรา refresh ไปแล้วนะครับปล่อยเขาไปครับ ชีวิตมันจะไม่ได้ไม่ได้เป็น มันมันไม่ได้มาเป็นในนี่ของเราครับโปเกมอนเราครับเราก็ต้องปล่อยเขาไป โอเคผมจับ อ่าเรามาถึงมาบนคลองกันแล้วฮะมาบนคลองเปิดมานี่เจอหนูเลย
ผมว่าคอผมเปิดมีแค่สองตัวในตรงนี้ไงเนี่ย
พอกัน
เราต้องชิดชิดขวานะครับหลบทาง
ใช่
ก็ต้องมองเท้าผมไป
เป็นมารยาทนะ
อ้าว
เจ้าเจอขยะแล้วใช่ไหมเพื่อน ข้าเจอพีเจียด
โอ้อยากกินเซเว่นเส้นเลยครับเนี่ย
เฮ้ยเจอโดซากิ โดซากิ สิบสองครับ เรียกได้ว่า easy
โอ้มีย่านสตาร์ด้วย
เฮ้ยเจอเนียสว่ะ
หึ
เนียสเนียสเนียส
ใช่เหรอไหน
เออ
เจอแต่หนู
เสียงเสียงนกเสียงแมวนี่แบบ
ไม่เจอแต่หนู ไม่เจอเน็ตเลย
เสียงนี่แบบโคตรฟูเอสดี
ไม่เจอเน็ตละ ไอ้ของกูช้าของมึง เจอหนูละเจอหนูละ ของมึงซีพีเท่าไหร่
ร้อยแปดแปด
ร้อยแปดแปดเหมือนกันครับอ้าว
โอเคกูได้ละ
โดนโดนเกินก็ อ้าว ตีผมอะ
โอเค let's go เราไปที่จุดต่อไปครับ อะไรเนี่ย
เราต้องกดย้ำอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่านชื่อดิอ่านชื่อ กริเน็ตบินเป็นกระหัง What the fuck เป็นการตั้งชื่อที่
รู้สึกผมก็ได้เนียสมาครับตัวแรก
โคตรมีความเทพเดินที่นี้เลยเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ โอเค let's go เรียกว่าถ้าถ้าผมว่าผมว่าถ้าจับอะเน้นอยู่กับที่ครับตรงสยามฮะนี่ผมอยากเดินเก็บไข่ด้วยเว้ย เรียกว่าเดินฟักไข่ แต่ผมทีมแดงนะผมไม่ใช่ทีมเหลือง
ครับผมก็ทีมแดงฮะ
ใช่เราทีมแดงเหมือนกันเฮ้ยเจอ เจอมันชื่อตัวอะไรวะ ด้วง ซี พี โคตรน้อยเลยห้าร้อยกว่าเอง
ไทยนะที่ให้แบงค์ร้อยฝากแบงค์ร้อยไปน่ะ
มาขึ้นข้างบนครับ
เจอครับ ตอนนี้น้ำหอมเหลืออยู่ประมาณ
ผมก็เหลือหนึ่งนาทีแล้ว
ไม่ถึงสองนาที
เออพอกัน แม่งคือแม่งเจอแม๊กม่าไปครั้งหนึ่งเสียดายมากๆอ่ะความรู้สึกผมตอนนี้
วนรอบ
เรียกได้ว่าแม่งไม่มีอะไรให้จับแล้วตอนนี้ เสียว่าเสียดายนะน่าเสียดายวันนี้เพราะเจอตัวแรไปตัวนึงครับแต่ว่ามัน ห่างหายไปแล้วครับ เจอปูครับ จับไป โอเคเราเจอปูตัวสุดท้ายครับผมว่าเอ้ายังไม่ได้อีก และได้แล้วครับปูตัวนี้นะครับมีแต่ปูกล้ามโตใหญ่ๆ โอเค เรียกได้ว่าครบถ้วนกระบวนความครับสำหรับคลิป วันนี้นะจ๊ะ เรียกได้ว่าไม่ค่อยเจออะไรเลยอ่ะคือเจอไปเจอตัวไอ้นี่ครั้งหนึ่งแล้วมันหายไปเลยเว้ยผมเสียดายมากเลยอ่ะ เออ
เหลือเจอตัวกลางครับ
ผมเสียดายมากเลย
นอนนกหนู
อ่ะเราเดินวนร้านกล้องครับ มันต้องเจอของดี ต้องเดินทางนี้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 มันมีมันมีโปเกสต็อปอีกอันหนึ่ง เก็บให้หมดครับไหนๆมาแล้วเก็บให้หมด นงหนอนเนี่ยเก็บมาแล้วจังหวะนี้ เต็มหัวโดนได้ไง What the ทำไมหนอนมันจับยาก <laughs> หนอนมันหนีกูอะ
นั่นแหละครับสิ่งที่ผมเจอบ่อยนะครับ
อะไรอะคือโดนหนอนหนี
ไป นะนี่คือไกลไปเหรอ
เห็นแต่ว่าหมดเออมันไม่ถึงอะเดินไม่ถึงมันกูปะ อันเนี้ย
เดินถึงแล้วนะแต่
ไม่ถึงอะ
เอาผมได้แล้วครับวันนี้
ไม่กูไม่ได้ไม่กูไม่ได้วะ
แล้วผมก็เจอหนอน
ได้ละ
ตาตอนนี้
ข้างในอันหนึ่งฮะ
เจอหนอนครับดูที่มันจะหนีผมไหม หนอนจะหนีไหมครับเรามาสังเกตกันว่าหนอนตัวนี้จะหนีผมหรือเปล่า
ใช่ไม่เจอป๊อปปล่อยละหนีไปเพื่อน
ไม่หนีครับ ดีละ นี่เปลืองบอล นะฮะ
เปลืองบอลนี่นี่แม่งไม่ได้เลยเลยเสียดายมาก ถือว่าเป็น day หนึ่งนะฮะวันนี้ โอเคถือว่าได้อยู่ เรียกได้ว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ สำหรับเทรนเนอร์หลายๆคนนะครับต้องการมานะฮะเนื่องจากเป็นที่ที่มีโปเกมอนเยอะมาก
และมีเสาเยอะนะฮะ
ๆใช่
ซากุระนี่บานเบ่งเลย
โอเคเราไหนๆมันก็เกิดมาแล้วก็จับเรื่อยๆอ่ะโอเคครับก็ วันนี้ผมก็คงจะพอแค่นี้ก่อนละกันนะฮะสำหรับอ้าวเฮียปุ๊บปุ๊บแม่งหนีเลย โฮลี่คาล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 า
กำลังจะพูดครับมันถึงจะไม่หนี
เฮ้ยมาตาโดกัสโอเคอยู่โอเคอยู่
นี่
โอเคอยู่
ผมไม่เจอครับ
ใช่ปะ
ไม่มีตัวอะไรเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน
ผมไม่มีตัวอะไรเนี่ย ดูไม่มีตัวอะไรเลย
โอเคเขาเรียกว่าอย่างน้อยได้เจอตอนปิดคลิปเว้ย โอ้เรียบร้อยฮะ เวลาตัวกัดตัวนี้ต้องเป็นของเราแน่นอน
กล้องเจอผมเจอเนี่ย
เรียบร้อยฮะ เจ๋งไปเลย ไปเจอดักแด้เชี่ยกูจะได้ปิดคลิปไหมวันนี้ มันอยู่กับที่จริงๆมันอยู่กับที่มันก็ได้ของนะแต่ว่าผมอยากจะวักฟักไข่ด้วย
ทำไม
ทำไมมึง
ไม่อยู่ไม่ได้เลยเลย
มึงไม่เจอเลยเลยเหรอ
ไม่เจออะไรเลย
ดวงคนเนี่ยเพื่อน ดวงคนมันจะไม่เจอมันก็ไม่เจอเว้ย โอเค เรียกว่าโอ้โหค่อนข้างได้ตัวมาเยอะอยู่นะสำหรับวันนี้ นะผมก็จับเพิ่มได้ประมาณสามสิบกว่าตัวนะเมื่อกี้ถึงป่าวะ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าอ่ะถ้าเป็นผมนะผมแนะนำนะฮะ ถ้าเล่นที่นี่นะเล่นแถบแถบสยามเนี่ยผมแนะนำให้อยู่กับที่นะฮะทางตรงสยามตรงเสาสยามตรง
มันจะมีที่ที่หนึ่งครับดงสีเถาเลย
ตรงเนี้ยฮะช่วงตรงเนี้ยฮะ ช่วงตรงเนี้ยฮะ นี่ครับอยู่กันยาวๆไปเลยฮะถ้าใครมาจับนะแต่ว่าผมก็เดี๋ยวจะเดินๆให้ทุกคนได้ดูกันนะครับก็โอเคขอบคุณทุกคนที่นั่งดูกันมาจนจบคลิปวันนี้นะครับผมแต่วันนี้ก็ผมกับมาก็ ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์แล้วมันเจอนกอีกแล้ว
ไลค์
กูยังจับเรื่อยๆนะแล้วพบกันใหม่ Day สองนะครับเรามาดูกันว่าจะไปจับที่ไหนกันสำหรับใครที่อยากให้ผมไปไหนเนี่ยในกรุงเทพนะในกรุงเทพนะก็แนะนำกันมากันได้กันได้นะสำหรับคอมเมนต์กันมาได้เลยถ้าอยากให้ผมไปที่ไหนนะครับผมโอเคขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ไปไปแล้วครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เราจะไปลุยกันต่อสวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายกูต้องบ๊ายบายตรงนี้ you can see me บ๊ายบาย